ดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam ทุกคนเลยนะคะ กุ้งเต้นเองค่ะโอ้ยไม่ใช่เน็ตไอดอลไม่ใช่คนดังอะไรนะ แต่ว่าวันนี้อยากที่จะมาแนะนำสินค้าดีๆที่กุ้งเองเนี่ยได้ลองใช้แล้วก็อยากจะมารีวิวบอกต่อให้กับเพื่อนๆได้ลองไปใช้ดู คือผู้หญิงเราเนี่ยก็มันจะมีปัญหาหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นปวดประจำเดือน เอ่ออะไรนะประจำเดือนมาเอ่อไม่เป็นเวลากระปิดกระปอยบ้างหรือใครที่อาจจะมีลูกแล้วมดลูกไม่เข้าอู่มดลูกโตมดลูกหย่อนปวดท้องหงุดหงิดง่ายอะไรประมาณนี้ซึ่งปัญหาเหล่านี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแก้ยากมากๆแล้วกุ้งเองเนี่ยเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนก็คงจะค้นหาผลิตภัณฑ์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาช่วยดูแลสุขภาพวันนี้นะกุ้งก็เลย อยากจะมาแนะนำสินค้าตัวหนึ่งที่เพื่อนกุ้งเองเนี่ยคือเขาก็รับประทานแล้วตัวเราเองก็แบบว่าก็ได้พูดคุยกันนะคะเพื่อนก็เลยแนะนำตัวนี้ให้มาลองรับประทานดูให้มาลองใช้ดูหลังจากที่กุ้งรับประทานไปแล้วเนี่ยประมาณสักเอ่อเดือนเกือบสองเดือนแล้วนะคะ จึงกล้าที่จะมาบอกต่อแล้วก็กล้าที่จะมารีวิวเพราะว่ามันดีจริงๆอยากจะรู้แล้วใช่ไหมเออนี่เลยค่ะ กล่องนี้ชวบเออ เออชื่อว่ายาสตรี ซีบี นะคะหรือว่าที่พูดง่ายๆคือ ซี บี ตราเซียนบุญนะคะเป็นผลิตภัณฑ์เขาเรียกว่าเอ่อสำหรับผู้หญิงก็คือยาสตรีแต่ว่าหลายคนเคยดื่มแบบน้ำแล้วบางทีมันอาจจะมีกลิ่นที่ไม่ค่อยอยากจะดื่มไม่ค่อยอยากจะทานเท่าไหร่แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของเม็ดยาที่รับประทานไปแล้วก็ดื่มน้ำตามได้เลยสำหรับประโยชน์นะคะที่ที่กุ้งสนใจตัวกล่องนี้เนี่ยเพราะว่ามันช่วยแก้ไขปัญหาของผู้หญิงโดยเฉพาะซึ่งปัญหาที่มันสามารถช่วยได้ก็คือปัญหาที่กุ้งเป็นอยู่ก็คือประจำเดือนมาไม่ปกติคือตัวกุ้งเองเนี่ยเป็นคนที่ทำงานหนักแล้วก็ค่อนข้างนอนดึกพักผ่อนน้อยทำให้ ประจำเดือนระหว่างที่เรามาตอนวัยรุ่นกับตอนอายุเนี่ยยี่สิบปลายๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่สม่ำเสมอเหมือนเมื่อก่อนแล้วแล้วเมื่อมันมาไม่สม่ำเสมอกับปิดกระปอยเนี่ยมันจะส่งผลให้เขาเรียกว่าอะไรนะร่างกายของเราไม่ค่อยแข็งแรงอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เลือดที่ออกมามันค่อนข้างจะเป็นสีเข้มก็ถือว่าสุขภาพไม่ค่อยดีแล้ว กุ้งก็เลยเลือกใช้ ยาสตรีซีบี ตราเซียนบุญตัวนี้น่ะเข้ามาช่วยดูแล ก็คือเห็นอ่านแค่กล่องข้างหลังตอนแรกอ่านเลยนะว่าเฮ้ยแก้ประจำเดือนมาไม่ปกติใช่และตัวเราแล้วอีกอย่างหนึ่งกุ้งเป็นคนที่เลือด ค่อนข้างที่จะน้อยนะคะคือถ้าดูจากดวงตาเนี่ย อ่าก็คือเป็นคนที่เลือดน้อยแน่นอนมันช่วยบำรุงโลหิตหรือว่าบำรุงเลือดด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งใครที่มีปัญหาอย่างเช่นพวกอะไรนะ กลิ่นกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์หรือว่าตามหลักทั่วไปที่เขาบอกว่าขับน้ำคาวปลาเนี่ยตัวนี้ก็สามารถช่วยได้นะแล้วก็คนที่เอ่ออาจจะมีลูกแล้วมดลูกไม่ค่อยเอ่อมดลูกไม่ค่อย เขาเรียกว่าฟิตกระชับอะแล้วก็ไม่ค่อยเข้าอู่ ตัวนี้ก็สามารถที่ช่วยชักมดลูกให้เข้าอู่ ช่วยให้แบบว่าช่องคลอดมันไม่มีกลิ่น แล้วก็ช่วยแบบว่าเรื่องของความฟิตกระชับด้วย รับประทานครั้งละ หนึ่งถึงสอง แคปซูล ก็ได้บอกแล้วว่ามันจะเป็นเม็ดยา เป็นเม็ด เอ่อ เม็ดแคปซูล ก็คือกุ้งเอามาแล้วเนี่ย กุ้งจะกินวันละสองครั้ง เช้าเย็นหลังอาหารก็คือตามที่เขาแนะนำไว้ตามหลังกล่องเลยนะคะ ไม่มีอาการอะไรข้างเคียงนะ คือกินไปแล้วก็ปกติค่ะ ไม่มีอาการคลื่นไส้ไม่มีอะไร ไม่มีผลข้างเคียงอะไรทั้งสิ้น เมื่อรับประทานไปช่วงแรกที่คุณรับประทานเนี่ย เดือนที่ผ่าน เอ่อ เขาเรียกว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ประจำเดือนมันจะมาแบบนิดหน่อยประมาณสักสองถึงสามวัน คือมันมาตามเวลาปกติที่เราเคยมี แต่เลือดที่มันออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะนิดหน่อยกระปิดกระปอยนะคะ แต่หลังจากที่เราก็สังเกตนะคะ เพราะว่าถ้าเราเลือกอะไรแล้วเนี่ย ก็ต้องมีการแบบสังเกตอาการว่า เอ๊ะ ตัวนี้ที่เรากินอยู่เนี่ยมันดีไหม เมื่อได้ทานยาสตรีซีบีตาเซียนบุญแล้วนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมว่า พอประจำเดือนมาเดือนถัดไปหลังจากที่เรารับประทานตัวนี้แล้วเนี่ย เลือดของประจำเดือนเนี่ย มันเป็นสีที่สดขึ้น แล้วก็ เอ่อมาเยอะขึ้น ไหลเยอะขึ้น ก็ดีนะ เป็นการที่ได้ขับของเสียที่บางทีมันตกค้างอยู่ข้างใน ถ้าเกิดว่าประจำเดือนที่มันตกค้างมากๆเนี่ย แล้วมันออกมาไม่หมดเนี่ย มันอันตรายนะเพื่อนๆ เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยเป็นพวกช็อกโกแลตซีสต์ได้ นะคะ ผู้หญิงโรคภัยไข้เจ็บเยอะ เอาเป็นว่าใครที่สนใจนะคะ วันนี้คือกุ้งอยากแนะนำให้ลองรับประทานดู เพราะว่าเรื่องของผู้หญิงมันมีปัญหาเยอะมาก ประจำเดือนเนี่ยหลายคนก็ต้องเป็น คือกว่ามันจะหมดก็โอ้โห ห้าสิบหกสิบปี แล้วเราจะทนให้อาการเหล่านี้มันมาทำให้เรารู้สึกแย่ทำไมนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่วยให้แบบว่า ผิวพรรณก็ผ่องใสขึ้นด้วย มันมีส่วนผสมของว่านชักมดลูกโสมเกาหลี ว่านสักเหล็กดอกคำฝอยนะคะ แล้วก็มีตัวสำคัญอื่นๆ ซึ่งถือได้ว่าเป็นสมุนไพรธรรมชาติที่หลายคนก็รู้จักกันอย่างดี ใครสนใจนะ ก็ลองไปซื้อหาดูแล้วกันนะคะ ยาสตรีซีบีตราเซียนบุญ วันนี้ก็แนะนำเพียงแค่นี้ เพราะว่ามันดีจริงๆ แล้วก็ใช้กับตัวเอง แล้วก็มัน เอ่อ ส่งผลดีต่อสุขภาพเราด้วยนะ สดใสจากภายใน สู่ภายนอก เออ อีกอย่างหนึ่งนะ กลิ่นไม่พึงประสงค์ ใครหลายคนที่เป็นอยู่ โอ้ อันนี้ช่วยได้ และช่วยให้แบบว่าผิวพรรณ สิวฝ้าอะไรมันก็มีผล ผล ผลระยะยาวต่อเราด้วยนะคะ เอาไว้แค่นี้ค่ะ ดีมาก เลิศ confirm